ครับผม ไกด์ลำกลอนกลางเนาะ เสนาอามาตย์จากวิน ชัยพรเขียนเนาะ มองเป็นแง่ศิลปะเด้อพี่น้องเด้อครับ ลำสระอีสไตล์วิน ชัยพร ฟังไกด์ครับ ตื่นขึ้นมาในวันนี้ เป็นอารมณ์บ่ดี เสียดัมมี่ตั้ง 14,000 โง่ให้เขาดีๆ อมอีโตกะพองนี้ เลยเป็นหนี้พ่อใหญ่สี ฝากบอกเด้อมื้อนี้ ฮอดหูพ่อใหญ่สี อย่าทวงหนี้คันไหวนี้ บ่อยากตายเป็นผี อย่าทวงเงินค่าดัมมี่ เมื่อคืนนี้ แม่นบ่ดี โอ้ยน้อนี่ <laughs> ข้าพเจ้าเป็นเสนาอามาตย์ก็ว่าไปเนาะ ลำกลอนกลางในวงครับ หรือเปิดตัวในงานก็สบายๆ เนาะ วิน ชัยพรคิดพล็อตเขียนครับ ครับผม อยากไปลำไปร้องต่อก็คุยกันได้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ